อุ้ยทรงผมเป็นอะไร
น้ำแข็งอีหยังติดเข่าบ่เป็นติน่ะ
น้ำแข็ง
ข้าวเหนียว เอ้ย
โอ้ย
อย่าบอกย่าเด้อ เปิดตู้
น้ำแข็ง
เข่าจ้าเห็นบ่ข้าวเหนียว
เออ นี่กี้ว่า ไม่รู้ว่าใครทำ
อะไรอ่ะ
คือหน่อยแท้คือให้หน่อยแท้โอ้ย
อิหยัง โอ้ยแกงทำไม
คือให้หน่อยแท้
โอ้ยแกงผักหวาน
มีแต่อันลูกมดได้นี่แม่มดแม่มดเบิด
ใส่
เหี้ยซะแล้วบ่นี่
โอ้ไข่บ่ ไข่น้อย โอ
เอาคือให้หน่อ้ยแท้
ยไข่อยู่ใส่ดอกมีแต่มดแดงน้อย
เอาคือห่อให้หน่อยแท้ หรือว่าอั่นญาติพี่น้องหลาย
ไข่มันบ่ตรง
ก็เลยแบ่งมากินซ้ำนี้
อันนี้เขาเรียกว่าไข่ผาก
พี่น้องหลายก็เลย
ไข่ผาก
ห่อมาให้หน่อย
เออว่าเป็นไข่ตรงนี่ไข่ตรงอยู่นี่
โอ้ย
นี่ยังอีกนี่เด้
บังข้าวหลามมันก็น้อยไป
ข้าวหลามบังละ500
ก็น้อย
โอ้ย
นี่บ่อันต้มไก่บ่
นี่ยังอีกบุนี่ ไปที่ไหนหลายแนวแท้
หรือว่าใส่นี่วะ บ่หรือว่าที่ใส่นี่บ่
นี่ยังอีก
โอ้ยกินต้มปลา
โอ้ยต้มไก่บ่ ต้มปลาติ
เนื้อปลาแล้วนี่
เป็นต้มไก่ใส่ซ่าจากปู
<laughs> ต้มใส่จากปูอันเล่นตลกก็เว้าบ่ถูก
อร่อย แซ่บมื้อนั้นแซ่บแซ่บ
บ่ เว้าก็บ่ถูกบ่ติ
ใบซ่ายังเห็นดีๆอยู่
บ่
มื้อใดฮึ
เล่นตลกเว้าก็บ่ถูก
เมาซ่าปู
อันนี้คืออะไรอะต้มปลาเหรอ
อันนี้ต้มปลาเนียน ป๊าดเนี่ย เลิศ แจ่วจริงใจจากย่า
โอ้ย